วันนี้เรานั่งนั่งอยู่กับผู้ช่วยนะครับ ผู้ช่วยบ้านหมู่สามของเรานะครับ ซึ่งเป็นทีมงาน ท่านหนึ่งนะครับ ที่ร่วมกับตำรวจฝ่ายปกครองท้องที่ท้องถิ่นนะครับ ในการทำงานในพื้นที่นะครับ ขอทราบปัญหาอุปสรรคก่อนก่อนที่โครงการนี้เข้ามาและหลังโครงการเข้ามาสถานการณ์ยาเสพติดเป็นอย่างไรบ้างครับ
ถ้าถ้า ปล่อยนอกมานะครับขอเชิญเข้าตั้งในไปเลยนะครับ
ก็ รู้สึกว่า ก่อนที่จะมีโครงการนี้ก็ปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านมันก็มีเยอะอยู่
แล้วก็ ถ้าหัวหน้าส่วนมาครับก็ทำพิธีเปิดกันเลยนะครับ
แต่หลังจากมีโครงการนี้เข้ามาก็ รู้สึกว่าสถานการณ์ก็ดีขึ้นครับ ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะมากเลยครับ
ดีขึ้นนะครับ ไม่ถึงกับหมดไปนะครับ
ครับ ครับไม่ถึงกับหมดไปแต่ก็ว่ารู้สึกว่าดีขึ้นครับ
การและความร่วมมือ
ดี ครับได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากวัยรุ่นจากคนในหมู่บ้านอย่าง อย่างดีครับ แล้วก็สถานการณ์ก็ดีขึ้น
อยากอยากได้โครงการนี้ต่อไหมครับ
ก็พูดถึงก็อยากได้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้อ่า ในในหมู่บ้านเรามีชีวิตที่ดีขึ้นมีแบบ อะไรละมีไม่ต้องกังวลเรื่องกับ อ่า ยาเสพติดหรือว่าอะไรอีกนะครับ